สวัสดีครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านายสวุฒิ ตั้งประกอบ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายบูชาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะและบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังวันทังวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุณหิธรมโนธานิ ปารามิหิจะทิสติยาวะชีวังอังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัตโตปูเชมิ รัตนัยจยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดมนต์เทวดา สมันตาจักรวสุอัตตาคันโตเทวตาสัทธัมมังมุราชัสสะสุนันตุสขามโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตะเควิมานิทิเปรเจตคาเมกนุตลุวนะคหันในเคหะวัตถุเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทาวิสเมยขทันพานาคาตินตราตะเกียยังมุนินวจนังสัตโวมิสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอายพัทันตาธัมมัสสวนกโลอายพัทันตาธัมมัสสวนกโลอายพัทันตา สี่ บทสวดบุพภาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสาคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิยคาถา นัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนะ ปานะ บทสวดติรัตนะ ปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสารีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะ สุสิรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนจยวหังสัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยาดุตะคุณโยคะวะสัพพวัตตังอาสุมิตยมหิปิตเทวะยะถาลิรเตเอกังวินาตทิตะเรสะมาสัมภาเวนะ โลเกกถาติจัจเจเรนจาปาตุภูตังคัมภีรยาวิสายังอธิทุทัสสะถังวินยูหิปฏิจชะเนหิวินชยรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปาราปานิยัง เกสัจจิสุทุวิทิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวจิสัมปิ สามุปสตังอามะมานะสิสุทะ ปสารทานังปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสนังคตานัง ภูชาละเหสุปรมังนิปุชเนยังนิพานะสาชิกิยายุปานิสยถังสามากิเลสามระโสธานะทิติยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเส วะนียังปานิหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ละติงทิวังคณะเนสุนมัสสมนา ปูเชมะจาปิสสตังปุสุปสันนจิตตาตถานุปาริจะริยาตถารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัตถิหนตุโย เจทะธัมมะวินะยามหิปมะนะพุโต โลกุตตราภิสมายโยนิยโตสุโภชกังตัสโสปานิสยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล แปดนมการสิทธิคถา โยจักกุมาโมหมราปกัตโตสมังวะพุตโตสุขโต วิมุตโตมรสาปสาวินิโมจยันโตปเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังสีสานมามิโลกัสสานาถจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชะสิหนตุสัพพันตรายาจวินาสมินตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทะเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะ ธารีสตาโหสันติกาโลสุจินโนธัม มังวรันตังสีสานมามิโมหปทาลังอุปสันตตาหัง ตันเตชะสานเตชัยสีหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุขโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเตชา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิตังกรุณติสังฆังวรันตังสีสานมามิ พุทธานุพุทธังสามาเสรทิติตันเตสันเตชัยสีหนตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหัง มหาสังฆาสาปิวิสุทธิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตถสะ รัตนยสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปิ นะโมการภาเวนะวิกาจันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการถาเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหาติกปิวสุงสมิงมหาเนมหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงวจามิทิภิกขุสัทธิหิสเพวะอันเทหิทัสหิจโลคาตุเทวตาเยวิเยนะสันนิปิตาหุติวันตังท่านายะกุสังจะอะระโขจานังสุวากายกานังเทวะนัง เอทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหาติกปิวสุงสมิงมหาเนมหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงวจามิทิหิภิกขุสัทธิหิสเพวะอันเทหิทัสหิจโลคาตุเทวตา เยวิเยนะสันนิปิตาหุติวันตังท่านายะสุสังจะยันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภะโตสันติเกปัจเจกถาปัสสยมติ อะโขตาเทวตาเสยยสปินามะพระวาปุริโสธรรมิตังวะพังภาษาลิยะภาษาลิตังวะพังภาษามิเชยะเอวะมินะสุทาวาสิเทวิสุตติตา อัตตลหิตาภวโตปุตโตตุหลังสุ อะถะโขตาเทวตาภวังภควันตังอภิวาเทกวาเอกามันทังอสุ อัทสุเอกามาตาทิตโขเอกาเทวตาภโตสเกมังทังอาภสิมหาสัมมโยบวานสมิเทวกายาสามคตาคตัมมหาอิมาธรรมยังสตายวะอวราชิสังคันติอะโขปราเทวตาภโตสเกมังทังอาภสิ จันตลักษ์ภิกโขสมาทังสุจิตาชโน อาสิกามกังสุสิรทิวานิตนิขายเหตวาอิทินานิรคันติจิตติ อะโขปราเทวตาภโตสเกมังทังอาภสิเชตวะคีรังเชตวาวิริขัง อินทะคีรังโอจัมเมชาเจจันติตุทาวิมลาจักขุมันตาสุทันตาสุสุนคติ อะโขปราเทวตาภวโตสเกมังทังอาภาสิเยกิจิพุตังสันนังคาตาเสนะเตกมิสติอปยภุมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริเรนสันติติ อะโขภควาวิโคมันเตสิยวิญญาณภิกเวทัสสุโลกาสุเทวตาสันนิวิตาหนติตถาคตังทันนายะภิสุงอัจจเยปิเตภิกเวอหิสุงอติตามามัทนานังโตสมารพุทธา เตสัมปีปวัตานังเอตมรยะเทวตาสันนิวิตาหิสุงเสยตปิมยหังเอตหิเอตระหิเยวิเตภิกเวภวิสัตติอนาคตามัทนังโตสมารพุทธาเตสัมปีปวัตานังเอตมรยะเทวตาสันนิวิตาภวิสันติเสยตปิมยหัง เอตระหิอจิกิเทมิภิกเวเทวานามานิกิจยิเทมิภิกเวเทวานามานิ เทสิสมิภิกเวเทวานามานิทังสุนันทาสุกังมนติกาโรตาภาเสสมิติเอวัมมิติโขเตภิกขุพระโตปจตสุงภควาเอระทะโวจะ สิโลกัมโลกัสสามิยทัพพมารัตติตาเยเตตากิริขพลังมหิตตาสมัยตาปุตุสีวัสสลินาโลมังสาพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนาม นาวิลลาพิญโยปัสเตยตวาวันนิกปิเปตโตมยิสตาสวเกสเนรเต เทวยาภิกันตาเตชาทาภิกโวเตจะอาตปลุงสุตวาพุทธัสสนัง เตสัมปตุลาหุยานังมนุสานาทัสนังเอปเก อัปเปเกสตามัทคุงทาสังอสัตตลิงสัตังเอเกสัสนัง อานุสานามัทสุงอปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาหุงจตพังวิยะ วาวกิตาวรัจคุมาตโตมยิสตาสวเกสาเนรเตเทวกายาภินตาเตชาทาภิกโว เยวหังกิตยิสมิกินินุปปโสสัตตสาสาวายขาภุมังกปิรวาอิทิมโตติมโตนาวันโตสิโนโมทวนาภิกมุนังสมติงวนัง ชาสหสาเหมาวตาขานันตไวโนทิมโตติมโตนาวันโตสิโนโมทวนาภิกมุนังสมติงวนัง สตาคีราติสาสายขานันตไวโนทิมโตติมโตนาวันโตสิโนโมทวนาภิกมุนังสมติงวนังอิเจเตโสภรสาสายขานันตไวโนทิมโตติมโตนาวันโตสิโนโมทวนาภิกมุนังสมติงวนัง เวสมิตาปัจจสายขานันตไวโนทิมโตติมโตนาวันโตสิโนโมทวนาภิกมุนังสมติงวนัง กุมพิโลโรชัยโกเวปุรสาดิเวสนังพิญโยนังสตาสังยขานังปายิรุปัสติกุมพิโลชัยโกโสภคาสมิติงวนังปุริมจัตทิสังราชารัตโทสาวติยันทัพนังทิปติมหาชาสิโสปุตตปิสาภโวทนามาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง ตักกินายจัตทิสังราชาลุโหตปสาติยุพัฒนังทิปติมหาชาสิโสปุตตปิสาภโวทนามาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง ปัจฉิมาจทิสังราชาวิรูปโขภาสาตินาคณังอธิปติมหาชายสิโสปุตตปิสาภโวอินทนามาปราทิมโตติมโตน้ำโตสิโนมทวนาภิกามุงนังสมติงวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตสาวทิยาคณังอธิปติมหาชายสิโสปุตตปิสาภโวอินทนามาปราทิมโตติมโตน้ำโตสิโนโมทวนาภิกามุงนังสมติงวนัง ปุณิมันทิสังทัตตะโททักขินะวิโรโกปชิมินะวิโรโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาชาสมันตาจตุโรทิสาธารละวนาทัตุวันเนกปิระเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาตถามายาเทตุ เวเจตุวิภูจวิโทสหจันทโนกวัตโตจะกินนุมตุนิพตุจะปานโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมันติจิตสัสโนจะคันโพนโรชาชโนสโพ อาคูมจะสิกโขเจวะทิมรูสุยวสาติเจจันเยจรัชโนคันธภาสาลุภิโมทวนาวิกัมมุนาสัมติวนังนาอาทาคา อาทาคูนาวาสานาคลาเวสราตาจกาธรรมรสัตตลาอาคูปยาคาสายติพิยามุนาทัตราจา ยาม กัมพลสัตตลาอาคูปยาคาสายติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอรวันโนมหาโคสุภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาลันติทิพาทิชาวคีวิตุทัจขูเวหายสาเตวนามัจจปตาจิตราสุปนายเจสานามัง อภยันตทานาคาราชามาสิปนโตเคมาสิปโตธนะหาหิโอใจหิวหายันตา นาคาสุปนาตมะกังสุพุทธังชิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาปัตโล วาสาวเส วาสาวเสเตทิมันโตยสิโนกาลกัญชามหาพิตมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิจปหารโทนะ นามุจิสหัสตะสะตัตตะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนัยตวาภริเสนังลมุปัทมุงสัมโยธานิพันติกุณังสัมติงวนัง อาโปยเทวาปฐวีจเตโชวายโยทาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสาสหเมตากุณากายกาอาคูเทวายสิโนทัสเตทัถากยาตเพนันตไวโนทิมโตติมโตนันโตยสิโนโมทาวนาภิกมุนาสัมติงวนัง เวทุจะเสวาสาลีจะสมาจันตุเวยามาจันตุปริสาเทวาจันทมคูปรกิตาสยสุปนิสาเทวาสยมคูปรเกตานักขัตตลิปุรกิตวา อาคูมนวา ลาหกาวัสุนังวรวเส วาสุนังวรวเสโทสโควราอรินทัตโททัสเตทัถากยาตเพนันตไวโน อิทิมโตติมโตนันโจสิโนโมทามนาภิกมุงที่สังมันติงวนัง อาตคูนาสหภูเทวาชลามขิขาริวะลิจกาจโรชาจะอุมาอุปานิพาสิโนอรุณาสาธรรมาจจุจาจาเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาจะ อาคูวาสาวเนสิโนทัสเตทัถากยาตเพนันตไวโนอิทิมโตติมโตนันโตสิโนโมทามนาภิกมุงนาสัมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปตุติกาอาคูอาคูมโนตุติกาอาตคูหารโย เทวายจุติวสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสิโนทัสเตทัถากยาตเพนันตไวโนอิทิมโตติมโตนะโตสิโนโมทนาภิกมุนังสัมติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูวิคานาสาสหโอทา คายะหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหรคชาวิสกายสิโนธนายังอาคาชุนโนโยทิสาวิสติทัสเตทัถากยาตเพนันตไวโน อิทิมโตติมโตนะโตสิโนโมทนาภิกมุนังสัมติงวนังเคเมยตุสิจายามาคณกาจารสิโนตัมปิตการามาเสตาโจตินามาจัสวานิมารันติโนอาคูอาทาคูปาราลิมิตาทัสเตทัสกายสเปนันตไวโน อิทิมันโตติมันโตนะมันโตสิโนโมทาวนาภิกมุนังสัมติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสัพเพนันตไวโนนามันวะเยนะอาคัญยุงเยจันเยสาธิสาทหะปาวุฒชาติมาเคลังโอคตินมาสวรรณเคโมคตลังนาคันยันทวะอสิตติตังสุภรามาปรมโตจัปุตตาทิมันโตสาสนังโกโลติโสจะโสคาสมิติงวนังสหัสสะพระมะโลกานังมหาพระมาทิตติปันโนชิติมันโตพิสมาคโยยสิโสทัสเสทะอิสระอาคัวปัจจเว ปัจจะปัจเจกวาสาวติโนเตสัจจมัจจมโตอาคาริโตบริวาริโตเตจะสเพวิกันเตเตเตเวสัมละเกมนัสเสนะอภิกามิปัสสะคณาสามัทิยังเอทาคณาทัปปันทะลักขินะบันทามันทุโบธรรมันตาวิวาเรธามาโมจิทะโกจินังอิติตตามาเสโนกนะหัสเสนังเปสยิปนินาตาลมหาจตลังกตวะ สลังกตวานะเพระวังยถาภูสกุเมโคนันโตสวิสุโกทัสสะโสปุตตาวติสังกุโตสยังวเสตตะพังวิยะวะวะคิตาวานัจคุมันตโตติสทาสวเกสาเนระเตมะเสนาพินตาเตวิชาถาภิกขโว เตจะอาตอาตปมลุงสุวาพุทธศาสนังวิตาเขปะมุงเนสังโลปิชยงสพเพวิชาสังฆมายติตายสิโนโมสันติสหพุเทเหสวกาเตชเนสตติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพระนังปฏิตานันจัสเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตัมมังคันพุทธมังปกิรูปะเทสาวาโสจาปเพ จะกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคันพุทธมังปะหุสัจจันจะสิปปัจจะ วินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวจะเอตัมมังคันพุทธมังมาตาปิตุปัฏฐานัง ปุตตะรัต ปุตตะทารัสสังโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคันพุทธมัง ทานันจะธัมมจาริยาจะยาตา กานันจะสังโหอานวัชานิกัมมนิเอตัมมังคันพุทธมัง อาลติวิรติปปามัชฌปานาสจะสายโม อปะโมโตจะธัมเมสุเอตัมมังคารุมังคารโวจะนิวโตจะสันตุติจะกตยุตา กาเรนะธัมมะสานังเอตัมมังคารุตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากะฉะเอตัมมังคารุมังตะโพจะพรหมจริยัญจะหริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคารุตมังพุทธสะโลกธัมมิหิ จิตตังยะสนะกัมปติอโศกังวิชังเคมังเอตัมมังคารุมังเอตาทิสานิกตวนะสัพพธรรมะปราชิตาสัพพทะโสทิคนันติตาเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวะหุลังวาสกุ ยังกิจิวิตังอิทวะหุลังวาสักเกสุวยังตนังมณิตังนาโนสามาอิคาเตนะอิตัมปีพุทเทตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุขยังวิคังมตังมณิตังยัตถกาสกายมุนีสมาหิโตนันเตนะธรรมเมนะสามาสิกิจิอิตัมปิตเมตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวานะเยสุจิงสมาธิมานันตริยามหุสมาธินาเตนะสามโมสวิชติตัมปิตเมตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุเยปุคลาทัตตังปัสสาจตลิเอตานิยุคานิหนติเตทะเนยสุขตสสวกาเอเตสุทินานิมหาปทานิอิตัมปิสังเกตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุเยสุปยุตตามนัสสาตัมหินานิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตามตังวิชนะหะรัฐามุทานิพุติมุชมนาอิตัมปิสังเกตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุ เคียนังปุระนังนวังนาทิสัมภวังวิราชจิตตยะ ติเกภวะสมินติขินาปิชาวิชินทานิพันติทิรายถายัมปฏิโปอิตัมปิสังเกตนังมิตังเอเตนะสจเจนะสุปฏิหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสาสวะอัตตะหะเวชิตังเสโยยาจะยังอิตราปชา อัตตะทันตัสสะโพสัสสะนิจังสยตจานิโนเนวะเทโว นะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตร ภาสิตมิถังเตนะภควตา ชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปารายะมา อิติกิลายะมาปิตกะสัมปา ทาเนนะมาตกะเหตุมานยะคะเหนะมา อาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามา ภัพพะรูปตายะมาสามโนโนคะรูยะถาตุเม เหอัตตนวะชเนยทะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมา วินโยคละหิตาอิเมธรรมาสัมปตาสัมมาทินาหิตยะ ทุขายะสัมวัตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยะทะยะถาตุเมเห อัตตนวะชเนยทะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมาวินโยปัสสะอิเมธรรมาสัมปตาสัมมาทินาหิตยะสุขายะสัมวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะมิหะ เลยยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตตมปปมยุงชรูปนิตัสสนะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตตมปปมยังชรูปนิตัสสนะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปชะเหสติภิโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาสังตัสสะเพตัสสะทุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจารินธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสเปสังขารานิจติยถาปัจจยปัสสติอาทานิพินิทุเขเอสามโขวิสุทธิยาสเปสังขาราทุกขติยถาปัจจยปัสสติอาทานิพินิทุเขเอสามโขวิสุทธิยาสเปธัมมานัตติยถาปัจจยปัสสติอาทานิพินิทุเขเอสามโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคาเหยะอปานกังพาหุงเวสนังยันติ ปัปพะตานิวะนานิจะอรมะรุกขเจยานิมานุสาพยาอัญชิตาเนตังโขทนังคีมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคัมมะสัมภทุขาปมุตติโยจะพุทธัญจะธัมมะจะสังฆจะสนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปจยปัสสติทุกขังทุกขสมามุปาทัง ทุกขสัจจะอาติกามังอริยัญจะอาทาคิกังทุกขูปสามะ คามิหนังเอตังโขทนังคีมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมาคัมมะสัมภทุกขาปมุตติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคะเมยะนะปะยังเขนาคตังบุคคลไม่ควรนึกสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมหินันตังอปัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนจโยธัมมังตัทธาทาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นย่อมธรรมนั้นให้ปลุกผมเถิด อาเชวกิจจามัตตปังกยามนังถูเวพึงความเพียรเสียวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความเพียรของมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมันตเปงอโหระตามาตังทิตังตังวิปติกระโตติสันโต อาจิกเตมุนิติพระผู้มี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีสติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนนั้นว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญการชนิดแล สิบแปดบทสวดพิหารปัจจเวคขณปะทะชราธัมโมมหิชรังนัตติโตลงความแก่ธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธินัตติโตลงความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาโภวินาภโวเราจะเว้นต่างๆคือว่าจะต้องพระภาคของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมัสสโยกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เราเป็นกรรมของตนเป็นกรรมผู้ให้ผลเป็นกรรมทางเกิดเป็นกรรมผู้ตามกรรมที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกายนังวาปะกังวาตาสัสสะโตภวิสามิเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องรับผลนั้นสืบไป เอวังอมิหิวิหังวัจเวคิตปังทั้งหลายผู้พิจารณานี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตา อุโยชนาคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิ พยาโสกัปปัตตาจนิโสกาหนตุสพเพวิปานิโนเอตวตาจมิหิสัพพตังมุญญสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติยาทานาทันตุสัจยาสีลาลักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหนตุขันตุเทวตาตาสัพเพพุทธาปรปตาเจกันนันตยังพรังอาหารตานันตเจชนะละขมิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคถาหัตถมยังปฏิทนาคโยพนมเส ยาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทานเนนะภวันตุชูชิตาโสทิงกโลเตชาวิหารมัทะเลเทราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานะปาติอุปสกา คามาจะเทสานิคามาเตสลาสปานะพุตตาตุกิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภาวาสังเสสชาตาอัสโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปกิจจัตเตสเพปิทุกขาสากรนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทราจัปคราสังโฆโหตุสามาโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทนาคถาหัตถมยังปฏิทนาคโยพนมเส ปุญญสิทานิกตัสสะยานัญญาเนกตานิเมเตสัจจะภาคิโนหนตุสัตตานันตาปามะนะกาเยปิยาคุณวันตาจะมยหังมาตาปิตทโยทิฏฐาเมจา ปยทิฏฐาวาอาเจมัจจะมัตตะเวนิโนตตาตินทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปติทันนเมอนุโมทันตุเต สะยังเยจิมังนปะปชานันติเทวาเทสังนิเวทยุง มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาตถาหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเคมปะทันจะปะโปนตุเตสสะสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดามีบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นในสิ่งอื่นที่เป็นกลางและมีกลาง เวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพเจ้าขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกษัตริย์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงอัน ทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยพระสัจจะอธิษฐาน ด้วยพลังความเพียร อานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญและอวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยวันนี้สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพพระปริตรและคำมงคลพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ งาน